ครับก็ขอสวัสดีอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ วันนี้นะ คลิปนี้นะครับก็พาทุกท่านนะครับมา ชมในส่วนของการ ล้างระบบประปานะครับของ บ้านหาดกวนนะครับ วันนี้ต้องขออภัยพี่น้องนะครับที่ ได้ประกาศให้มีการ หยุด บริการการใช้น้ำนะครับนะซึ่งเราเองก็แจ้งเตือน ให้พี่น้องนะครับได้สำรองน้ำเอาไว้ตั้งแต่ 2 วันที่ผ่านมานะครับนะซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 10นะครับก็ได้มีการนี่เลยนะฮะ นี่ล้างระบบประปานะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ประปาของเรานะเกษีวันดีก็ อยู่ข้างบนนู่นเลยนะครับนี่ นะฮะจะเห็นว่านะฮะมีพวกตะกอนมีโคลนนะครับนะอยู่ในบ่อตกตะกอนนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับนี่นะปัญหาแบบนี้นี่เราเองก็จำเป็นจะต้องได้ล้างระบบใหญ่นะครับ ถึงแม้ว่า ประตูวาล์วระบายน้ำอะไรต่างๆนะครับ มันจะไม่สามารถใช้งานได้ดี 100% นะครับเป็นไงเกษีวันนี้
ใกล้เสร็จแล้วครับ
ใกล้เสร็จแล้วเนาะ
ก็ล้างแต่ตี 5
อ๋อวันนี้ลุยตั้งแต่ตี 5เลยนะครับนะมีตะกอนเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
ไม่
เฉลี่ยเราจะล้างประมาณกี่เดือนต่อครั้ง
แค่ก่อน ตอนนี้ก็ปีหนึ่งสองครั้ง
ปีละประมาณ2 ครั้งเนาะ
ครับ
นะก็
แล้วก็ดูที่
ตะกอนด้วย
การใช้ครับการใช้น้ำของมันที่ใช้น้ำด้วยครับ
ครับ ครับผมนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะนี่คือถ้าเกิดว่าเราไม่ดำเนินการล้างนะมันก็จะมีกลิ่นนะครับนี่เห็นไหมฮะ นะพี่น้องนะวันนี้ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับนะเราเอง นะมาให้กำลังใจในส่วนของเจ้าหน้าที่ของเรานะครับเห็นว่าลุยตั้งแต่ เช้าเลยนะครับตั้งแต่ตี 5นะฮะซึ่งเราก็จะใช้รถดับเพลิงนะครับ ส่วนหนึ่งฉีดช่วยนะครับ นะเพื่อให้มันสะอาดขึ้น
มันไม่มีที่ไอ้ระบายไป
ใช่ปัญหาคือตรงนี้ก็คือนะมันเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ
ด้วย
แล้วก็น้ำที่ระบายออกปกติจากวาล์วมันไม่ไหลนะครับนะเมื่อมันไม่ไหลเนี่ยก็จะเป็นจะต้องได้อย่างนี้แหละนะครับนะ ต้องได้ปิดระบบนะครับ แล้วก็ล้างนะครับข้างบน นะครับนะปกติแล้วนี่ถ้ามันมีวาล์วตรงนี้นะครับนะมันก็จะระบายตะกอนได้อยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าระบายไปแล้วมันก็ไม่ไหลดังที่เห็นเห็นไหมฮะ <laughs> นะครับ ก็ประปาแห่งนี้นะใช้มานานแล้วนะครับ นะก็ยังเปิด รับใช้ ให้กับพี่น้องหมู่ที่ 5 หมู่ที่ 13 อยู่นะครับ เห็นไหมนี่พอดีรถดับเพลิงก็พอดีมานะครับ ซึ่งก็จะใช้ในส่วนของรถดับเพลิงนะครับนะช่วยในการ ล้างระบบนะครับของเราด้วยเห็นไหมครับ นี่จริงๆตัวนี้นะฮะเราเองก็จะทำงบ ขอนะประปา ป๊อกแทงอีก นะครับ ซึ่งเราเอง นะคิดว่าน่าจะ ขอนะครับนะขอระบบประปาอีกหนึ่งแห่งนะครับ อยู่ที่ บริเวณ นะครับในส่วนของ หน้าศูนย์เด็กเล็กนะครับ ในการใช้ในการก่อสร้างระบบป๊อกแฮง นะซึ่งก็ กำลังจะขอไป นะก็ลองลุ้นดูนะครับว่าท้ายสุดแล้วจะได้หรือไม่ยังไงนะครับ ยังไงนะช่วงนี้นะครับนะก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะเปิด ทำการผลิตน้ำนะครับนะแล้วก็ จะได้ดำเนินการในส่วนของ การเปิดใช้น้ำใช่ไหมฮะ
กาแฟน้ำมันเต็มถังนะครับ
เต็มแล้วใช่ไหม
ครับ
คิดว่าน่าจะเปิดใช้บริการได้เร็วๆนี่แหละเนาะ
ครับก็คิดว่าไอ้ตอนเย็นนี่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เปิดขึ้นไปเต็มถังยังข้างบน
ตัวนี้เต็มอันนี้ก็เต็มครับ
เต็มแล้วใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้ก็เหลือแต่ตัวนี้ผลิตขึ้นมาให้มันเต็มระบบก่อนเนาะ
ครับ ครับ คือ ล้างเสร็จก็ล้างตัวนี้แล้วก็ผลิตให้มันเต็ม
ครับครับ
เต็มแล้วครับ
ครับเอาเป็นว่าวันนี้ทั้งวันแหละเนาะนะครับนะฮะ นี่ก็คือในระบบประปาแบบบ้านๆของเรานะครับ นะซึ่งก็ เป็นภาพที่พี่น้องนะครับ เคยเห็นคุณตาคุณนะครับนะ คุณหน้าคุณตากันอยู่พอสมควร นะครับนี่ ซึ่งถังนี้เราก็จะล้างใช่ไหมถังนี้
ครับตัวนี้ผมมัน
ดูดแล้วออกดูดออกแล้วเนาะ
ครับดูดแล้ว
ก็มีตะกอนเยอะพอสมควรใช่ไหม
ตัวนี้
เยอะเยอะพอสมควรเนาะคิดว่า นี่เราก็จะดูด ด้วยปั๊มน้ำนะครับนะแล้วก็ปลายสายก็อยู่โน่นเลย นะครับ เนี่ยอันนี้คือถังน้ำใสนะครับ แต่ว่ามันก็ยังขุ่นอยู่นะพี่น้องดูดิ ก็ต้องดูดออกเนาะนะครับเพื่อทำการล้างนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมาก นะเดี๋ยวยังไงรถดับเพลิงมาแล้วนะใช้ประโยชน์ นะแจ้งทีมงานปภแล้วกัน นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับขออัปเดตให้กับพี่น้องนะครับได้รับทราบนะครับ นะฮะแล้วค่อย มาอัปเดตกันใหม่นะครับ หลังจากแล้วเสร็จนะครับนะหลังจากเย็นนี้น่าจะเปิดให้ใช้น้ำประปาของหมู่ที่ 5 แล้วก็หมู่ที่ 13 ได้นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ